เข้าสู่ช่วง Hot Issues กับอาจารย์มานพ พงศทัศน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราพูดถึงมาตรการที่กำลังจะหมดไป
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยจะทำยังไงกับอนาคต
ในอนาคต เราต้องเปิดประเด็นใหม่เราเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ใช่ไหมเปิดสินค้าตัวใหม่ๆเจอวิธีการใหม่ๆเพื่อจะ
อือฮึ แนวคิดใหม่
แนวคิดใหม่ เพื่อจะสร้างการเติบโตทางธุรกิจได้ไหมอันนี้ครับสิ่งที่น่าคิดคราวนี้ไอ้ตรงนี้บางประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ต่างชาติ
อือฮึ อืม
มาซื้อบ้าน
น่าสนใจฮะ
ตรงนี้ไม่มาแย่งคนไทยทำในราคาสิบล้านบาทลงมาไม่ให้ทำให้ทำยี่สิบล้านบาทถึงร้อยล้านบาททำไปเลยแล้วคนจะซื้อเป็นคนต่างชาติก็
อัพไปเลย สามร้อยล้าน ห้าร้อยล้านไปเลย <laughs> ใช่ครับ
หมื่นล้านก็มาซื้อเลยหนึ่งหลังใช่ไหมครับ แล้วก็วางมาตรการไว้ให้ดี
อืม
ไม่ใช่เป็นการถูกคอมเมนต์ว่าเอามาแย่งตลาด high-end ถ้าจะทำงี้เอามหาเศรษฐีมาได้ไหมอย่างภูเก็ตต้อง
อือฮึ
สองล้านเหรียญ up
ครับ
นะครับแล้ว you มีสิทธิ์ที่จะได้ permanent visa อังกฤษก็ทำ
อืม อือฮึ
นะครับนี่คือวิธีหนึ่งใช่ไหมอีกอันที่เราคุย
จริงๆมันมีทั้งการลงทุนทางตรงและลงทุนทางอ้อม
อ่าใช่ครับ
จริงๆถ้าเราศึกษาเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ก็มีช่องทาง
ทำได้
นะครับ กองทุน property fund
อืม
กองทุน REIT
อืม
ต่างชาติก็ลงทุนได้
ได้
นะฮะ เพราะตรงนี้เขาก็มีระบบภาษีโดยตรงเรียบร้อย
คราวนี้มันต่างกับเราของเราเป็น real product
อือฮึ
คือเอามาสร้างมาซื้อสินค้าที่สร้างสร้างงานด้วยสร้างอะไรด้วยแต่ตลาดทุนเนี่ยมันเป็นตลาดการเงินซึ่งเอาเงินเข้าวันนี้พรุ่งนี้ออกได้นะครับ
อือฮึ
อันตรายเหมือนกัน
ก็จริงๆมันประเด็นมันคือว่ามันไอ้อันนั้นเนี่ยรองรับเพื่อตลาดเช่าอย่างเดียว
อืม
น่าจะคิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนกับการระดมทุนหรือการที่จะทำอะไรกับ
การเงิน
การลงทุนอ่าเป็น product ทางการเงินใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ ถ้า Product ทางการเงินใหม่สองคำแล้วที่เราก็พูดถึงจะมี Product ประเภทที่ว่าผู้สูงวัยสามารถจะไปเอาบ้านที่เรามีเนี่ยไปฝากแบงก์แล้วเอาเงินมาใช้ได้ใช่ไหมที่เขาเรียก reverse mortgage อันเนี้ยของใหม่
อ่า reverse mortgage อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งเราควรจะทำใช่ไหม
ครับ
อันที่สองก็คือกองทุนอสังหาริมทรัพย์
อือฮึ
ฝรั่งมาลงทุนห้ามมาลงทุนมากนักในเรื่องของอสังหาทั่วไปต้องไปลงทุนเกี่ยวกับสร้าง infrastructure เช่น
อือฮึ
infrastructure trust นะครับเพื่อจะเอาเงินเข้ามาสร้างถนนทางประปาไฟฟ้า mass transit
ถูกครับ
คือเฉพาะกิจแบบนี้
เรามีแต่กองทุนที่ซื้อตอนที่ Product มันเสร็จแล้วจริงๆมันยังไม่เคยมีกองทุนหรือโครงสร้างทางการเงินกับ
ใช่
Product ที่กำลังจะสร้าง
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันน่าจะเป็น option หนึ่งที่ทำให้เราไม่ต้องไปกู้
ใช่ใช่
นะฮะ มันน่าจะเป็นการแบบเหมือนการระดมทุนมาได้โดยตรง
เพราะฉะนั้น รัฐบาล คิดระยะหน้าให้คิดถึงระบบการเงิน
อือฮึ
ที่จะมาลงทุนแล้วเกิดประโยชน์กับประเทศชาติระยะยาวอย่างเมื่อกี้นะครับ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่มา ราคาที่นู่นดอกเบี้ยถูกที่นี่ดอกเบี้ยแพงมาปั่นหุ้นปั๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงินออกเหมือนโซรอสนะต้องระวังเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
อืมฮึ ใช่ฮะอันนั้นก็ต้องมีเงื่อนไข
ใช่แล้ว
มีเงื่อนไขซึ่งอาจจะมีการต้องเหมือนกับว่าฝากเงินประจำแล้วก็ห้ามถอนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาเลเซียตอนที่เกิดต้มยำกุ้งห้ามเอาเงินออกนอกประเทศหนึ่งปีเอออย่างเงี้ยได้ไหมเพื่อจะอย่างน้อยมันหมุนเวียนในประเทศซะหน่อยนะครับไม่ใช่วันนี้เข้าพวกนี้ออกเลยอันตราย
อืม อืมอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า ฮะฮะฮะ
นะครับเพื่อกองทุนนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของความไว้ใจจริงๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าทางโน้นเวลาเอาเงินมาเขาก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเอาเงินมาลงทุนจริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเอามาปั่นแล้วก็หนี
อืม
เนี่ยน่ากลัวตรงนี้ถ้าคิดดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอีกกองทุนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งซึ่งมันน่าจะจะ work ได้นะฮะถ้าคิดดีๆแล้วตรงนี้
เดี๋ยวนี้ในยุโรปในเอเชียก็รวมทุนกันจะตั้งกองทุนรวม Asian Infrastructure Fund อันนี้ก็ดีนะครับเพื่อจะไปลงทุนในประเทศต่างๆทั่วไป
อืม
แทนที่ลงทุนในการสร้างบ้านไปลงทุนในด้านสาธารณูปโภคนี่คือวิธีหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องถ้าเรื่องการเงินขอดูเรื่องระบบการเงิน สนับสนุนผู้เช่าระยะยาว มันจะทำให้เกิดตลาดใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นประชารัฐที่เราพูดเมื่อกี้ มันไม่ใช่ทำกู้มาซื้อบ้านอย่างไรกู้มาซื้อหรือให้เช่าก็ได้สามสิบปีหกสิบปีเก้าสิบปีนี่มีระบบการเงินช่วยเห็นไหมครับ
อืม อืมอืม
มันก็จะทำให้อนาคตเนี่ย การกระตุ้นปลายปีนี้นะซึ่งถูกกระตุ้นอีกรอบนะไม่ใช่กระตุ้นแบบเดิมๆอีกครั้งนึงนะครับ
อืมโอเคครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับประเด็นนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ